ชวนแวะมาชมในตู้นิดนึงนะฮะตัว ด้านในนี่ฮะตัวบาบาทอสนะครับตัวรี1:100อะครับก็เป็นตัวที่พ่นเคลียร์ด้านด้วย leyland เอาไว้นะครับก็เกินน่าจะเกิน 6-7 เดือนนะถ้าเรากลับไปดูตัวคลิป การทำของผมว่าเราจะเห็นว่ามันก็ อะไรอะ มานานแล้วก็ไม่เหลืองนะครับรวมแม้แต่กระทั่งเจ้าพี่เบิ้มดาบันตัวนี้นะครับเป็นตัว mega size นะครับก็ถูกพ่นด้วย leyland เช่นกันนะครับเมื่อตอนสัก เข้าใจว่าน่าจะ
ที่เหลือผลจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองชมกันต่อในคลิปนะครับว่ามันต่างหรือไม่ต่างละกันนะครับ
สวัสดีครับก็กันพลากับน้าฟันกัดวันนี้เป็น EP เพิ่มเติมนะครับความสมบูรณ์ของการเทียบตัว tamiya นะครับตัว ไหนว่ามันชื่ออะไรเนี่ยผมยังไม่จำไม่ได้แต่มันก็คือเคลียร์ด้านนะ for plastic อ๋อนี่มันน่าเขียนตรงนี้นี่ TS 80โถ่เอ้ย ไม่พ่นนานนะครับเป็น flat clear นะครับเป็นเคลียร์ด้านนะครับก็ตามธรรมดาก็ ทั้ง2ตัวก็ถือว่าเราใช้ที่ การ test เหมือนกันก็คือการเขย่าแล้วกันนะครับให้มันสีมันเข้าที่นะครับแล้วก็เทียบกับตัว leyland เคลียร์ด้านนะครับตัวที่เราใช้กันบ่อยๆ F76 นะครับ leyland มันก็มีทั้ง gloss clear แล้วก็เคลียร์ด้านนะครับที่เราใช้กันนะครับวันนี้จริงๆอยากจะเทียบ ให้มันดูชัดขึ้นนะครับก็ ตามธรรมเนียมนะครับของการพ่นนะครับเดี๋ยวจะ ใช้การพ่นกลางแจ้งนะครับของที่นี่นะครับแล้วก็เว้นระยะห่างเท่าๆกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก่อนที่จะไปพ่นนะครับเนื้อตัวของโมเดลก็เดี๋ยวต้องเอา ไอ้แปรงสีฟันเก่าๆมาขัดฝุ่นออกซะหน่อยเพราะจริงเป็นโมเดลตั้งโชว์แต่ว่า วันนี้ตั้งใจจะ ให้เห็นว่าพอพ่นเทียบกันแล้วครับ ทั้ง2ตัวเนี่ย ได้พื้นผิวที่แตกต่างกันยังไงนะครับโดยจะขอพ่นแค่ด้านหน้าของทั้ง2ตัวก่อนนะครับตัวขวาเนี่ยมันจะดูขาวสะอาดกว่าหน่อยเพราะไม่ได้ทำสีให้มันดู damage นะ ตัวซ้ายเนี่ยทำตัว damage แต่ว่าเข้าใจว่า front line ตัวหน้าครับทั้งหมดนะครับพวกนี้น่าจะทำให้เห็นความต่างได้นะครับ แล้วก็ อาจจะพ่น front ในตัวนี้ด้วยก็ได้ตัวของกระเป๋าหลังทั้งคู่นะครับแต่จะพ่นด้านหน้าอย่างเดียวก่อนเพราะว่า เหมือน tamiya จะใกล้หมดแล้วแหละ ดีไม่ดีเนี่ยมันอาจจะพ่นได้แค่ไม่เยอะเนาะเดี๋ยวเทียบทั้งตัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันไม่ได้งานที่สมบูรณ์นะครับสวัสดีครับก็2ตัวนี้เนาะแล้วก็พ่นในผมเข้าใจว่ามิติที่มันใกล้พอที่เรียกว่าจะใกล้กันได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวอาจจะหากล่องมากั้นตรงกลางหน่อยเพื่อความชัวร์นะครับแล้วก็ ตัวสีขาวกว่านะครับเราใช้ตัว leyland นะครับ เคลียร์ด้านแล้วก็ตัวซ้ายตัวที่มีทำ damage ไปบ้างแล้วนิดหน่อยเนี่ยครับก็ ใช้ตัว tamiya ตัว TS80 นะครับตัวเคลียร์ด้านเช่นกันนะครับเดี๋ยวไปรอดูผลกัน นะครับ ก็จริงๆก็กันได้แค่นี้นะผมว่าผมจะถอยไอ้ตัวกล้องออกมาหน่อย นะฮะ กล้องผมไปอยู่ใกล้ มากก็ไม่ดีนะครับผมจะใช้ระยะมือผม ที่ระยะนี้นะฮะระยะปลายของ ตัว แนวของตัว เรียกว่าอะไรตัวโฟมนี้พอดีนะครับก็น่าจะสุดมือคืบหนึ่งผมน่าจะราวๆ20 เซนนะ จะใช้ระยะเดียวกันนะครับก็เราเริ่มกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวทั้งสองตัวผมจะใช้วิธีการพ่นทั้งสองรอบนะครับ นี่น้อยไปฝั่งนี้ไม่ขึ้นไม่โดนเลย นะครับก็แรงนะฮะคือไอตัว tamiya เนี่ยผมอยากบอกว่าที่ผมใช้มาทั้งหมดอะผมว่ามันดีตรงที่มัน ค่อนข้างแรงนะหมายถึงว่าเหมือนแบบ คือของมันดีอะแก๊สมันก็แบบ แรงอะขนาดมันจะหมดแล้วอะส่วนอันนี้ก็นี่มันเยอะนะก็อย่างที่เราเขย่าก็ได้ยินอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยพ่นมาทั้งหมดอะผมมีความเห็นว่าพอ มันเป็นตัว ถูกอะเราก็พ่นไม่ค่อยยั้งไงก็ไม่ได้กลัวมันหมดไงเนี่ยดูดิพ่นทิ้งรอบนึงได้เลยนะสบายใจ นะฮะแล้วก็เดี๋ยว ของตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเน้นตัว โล่นะครับเดี๋ยวเราจะเน้นกัน3จุดนะครับที่เราจะดูกันก็คือตัว port ตรงหน้านะฮะ port หน้านะครับ ตัว backpack แล้วก็โล่ดีกว่าเดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวไปพ่นโล่เพิ่มหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวขอดูโล่มันหน่อยว่า ผลของโล่เป็นไง เดี๋ยวเรารอโล่พ่นอีกรอบนึงก่อนนะครับให้มันได้ สัก2รอบตามสูตรนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลกัน ครับก็ รอบสุดท้ายของการพ่นนะฮะก็ เน้น3จุดเนาะ ผมเข้าใจว่ากลายเป็นว่าตอนนี้อันที่น่าจะช่วยเราได้คือ backpack มากกว่าที่จะ อาจจะดูดีดูชัดเจนกว่าตัวนะฮะเพราะตัวลองสังเกตดีๆครับมัน ตัวหนึ่งมันมีความขาวเนื่องจากผมยังไม่ทำสี damage เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมแอบทำสี damage ไปบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับมันก็เลยดู อาจจะดูแบบดูยากกว่ากันนะฮะผมว่าเข้าใจว่าที่จะช่วยได้น่าจะเป็น2ส่วนคือโล่เพราะว่าโล่ของตัวนู้นน่ะนอกจากสี ตัวที่จับที่ผมทำสีอลูมิเนียมแล้วอะไอตัวโล่ทั้งแผ่นอะผมยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับ เมื่อกี้ผมเขย่าไปแล้วนะจริงๆแล้วอะแต่ว่า ก็ถือว่าเขย่าอีกทีแล้วกันอีกหน่อยนึงนะครับก็ระยะนี้เนาะเหมือนเดิมนะครับ ขีดทิ้งสักหน่อยนะครับแล้วก็พ่น ขามั่งนะฮะ อ๋อลืมโล่หน่อยนึงนะฮะ อยากให้โล่มันเห็นชัดนะฮะเดี๋ยวตอนที่เราพิสูจน์กันเราจะได้เห็นภาพชัดๆนะฮะแล้วก็ leyland เนาะ ยา ก็เดี๋ยวไป10 นาทีเราไปวัดผลกันพ่น2รอบนะครับเฉพาะ ด้านหน้านะครับดูซิว่าผลเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว tamiya นะครับพ่นเคลียร์ด้านนะครับกับตัว เจ้า leyland นะฮะก็จริงๆผมอยากให้ดูความต่างเอาสักนิดหนึ่งนะฮะอันนี้เราเทียบทั้ง จำได้เนาะทางซ้าย tamiya นะครับทางขวา leyland นะครับก็จริงๆคุณภาพการพ่นในพื้นที่ใหญ่ๆผมเข้าใจว่าแทบจะ คือถ้ามองใกล้ๆอ่ะมันผมว่ามันก็แทบจะไม่ได้เห็นอะไรนะก็ไม่ได้เห็นความต่างเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นพื้นที่ใหญ่นะฮะแล้วก็อาจจะ ด้วยโทนสีขาวนะครับ เนาะ มันเลยอาจจะดูยากหน่อยนะฮะคือความเนียนการ เข้าของทุกอันผมว่ามันพอกันเรามาดูที่โล่แล้วกันนะฮะอาจจะลองดูซิว่าเราเห็นความต่างอะไรไหมนะฮะ ที่โล่ของทั้งคู่นะฮะก็ อย่าไปดูที่สี damage นะดูที่ตัวเนื้อของการพ่นนะฮะตรงกลางๆนะฮะผมว่ามองว่า ด้วยโทนสีขาวสี ที่ไม่เหมือนกันเราจำได้นะตัวนี้คือตัวที่พ่นด้วย leyland นะเดี๋ยวผมลองสลับฝั่งมั้งดูเกี่ยวกับแสงเข้าไหม ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะมันก็อยู่ที่สีของตัวมันนี่แหละนะฮะผมเข้าใจว่าตัวมันทั้งคู่เนี่ยแทบ จะไม่ได้เห็นว่ามันแตกต่างกันยังไงรวมถึง ความเสียหายที่มีต่อการพ่นหรือว่าความเสียหายที่มีต่อ decal ที่เป็นดี ผมเข้าใจว่าตัวนี้น่าจะเป็นสติ๊กเป็น decal ขูดทั้งคู่นะ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็ถือว่าก็ ภาพใหญ่น่าจะดีทั้งคู่แต่ว่าจริงๆแล้วครับที่ผมอยากให้เห็นน่ะมัน เราจะไปเห็นตอนอันนี้ฮะ ตอนที่เป็นตัว กล่องนี่แหละฮะอาจจะเห็นชัดเนื่องจากมันมีสีนะครับก็ กล่องทางด้านขวามือเหมือนเดิมเนาะพ่นด้วย leyland นะครับ กล่องทางด้านซ้ายมือพ่นด้วย tamiya ลองสังเกตดิฮะ วัสดุมันเหมือนกันนะ แต่ดูความต่างเด เห็นชัดไหม ผมเข้าใจว่ามันจะเม็ดใหญ่กว่านะมันเลยไม่ค่อยเนียนหรือการพ่นมันอาจจะ ได้ดีไม่เท่ากันฝั่งนี้อาจจะใกล้เคียงนะแต่ว่าฝั่งเมื่อกี้อาจจะผมอาจจะพ่นได้ไม่ดีด้วยนะแต่ผมเข้าใจว่าที่ผมเห็นอะคือ ถ้าผมดูไปข้างในอ่ะเดี๋ยวผมจะไปพ่นฝั่งนี้ใหม่นะ ผมเข้าใจว่าย้ายอันนี้มาฝั่งนี้ ก็จะเนียนเกือบทั้งหมดนะฮะผมว่าคือ ผมเข้าใจว่าเม็ดสีอ่ะมันจะไม่ต้องดีเม็ดของสเปรย์มันอาจจะเล็กกว่านะครับมัน ก็เลยน่าจะทาถ้าให้ผม นิยามก็คือ tamiya น่าจะเนียนกว่า ส่วน leyland ถ้าถามผมก็พอพ่นได้โดยเฉพาะพื้นที่ใหญ่ๆนี่เราคุยกันที่สเกลของ HG เนาะและอันที่2คือจริงๆที่ยังไม่ได้ทำตามตำราก็คือการที่ ก่อนพ่นเอาเขาไปแช่น้ำอุ่นเพื่อทำให้เม็ดสเปรย์มันเล็กลงผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะผมก็เลยคิดว่าถ้า ตัวนี้จะดีขึ้นนะฮะ leyland จะดีขึ้นใกล้เคียง tamiya ได้นะครับอาจจะไม่ 100% เรื่องขนาดของเม็ดหรือการเกาะนะครับแต่ว่า ถ้าใช้ตัวการแช่น้ำอุ่นช่วยมันน่าจะทำให้ตัวมัน น่าจะสวยแล้วก็ละเอียดมากขึ้นนะครับก็ขออนุญาตสรุปไว้ประมาณนี้นะครับกับการใช้ leyland ก็ โดยส่วนตัวนะครับ ยังไม่ได้เห็นปัญหานะครับมีใครเคยถามว่านานๆไปมันจะเหลืองไหมผมอยากจะบอกว่า เดี๋ยวพาไปเที่ยวแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้เราทิ้งไว้เท่านี้นะครับว่าผมว่า อันนี้ของตัวนี้อันนี้ของตัวนี้ เนาะผมว่าการที่ใช้เนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันก่อนนะครับสำหรับผมนะฮะ ต่างกันไม่เยอะนะครับแล้วก็2คือถ้าเราทำตามสูตรคิดว่าน่าจะทำให้มันไม่เหลืองนะครับ ชวนแวะมาชมในตู้นิดนึงนะฮะตัว ด้านในนี่ฮะตัวบาบาทอสนะครับตัวรี1:100อะครับก็เป็นตัวที่พ่นเคลียร์ด้านด้วย leyland เอาไว้นะครับก็เกินน่าจะเกิน 6-7 เดือนนะถ้าเรากลับไปดูตัวคลิป การทำของผมผมว่าเราจะเห็นว่ามันก็ อะไรอะ มานานแล้วก็ไม่เหลืองนะครับรวมแม้แต่กระทั่งเจ้าพี่เบิ้มดาบันตัวนี้นะครับเป็นตัว mega size นะครับก็ถูกพ่นด้วย leyland เช่นกันนะครับเมื่อตอนสัก เข้าใจว่าน่าจะ ก็น่าจะเป็นปีนะผมว่านะตัวนี้ก็น่าจะเป็นปีเดี๋ยวผมกลับไปดูแต่ผมว่าพวกนี้หลายๆตัวเป็นปีหมดแล้วฮะ งานเหล่านี้ผมก็ถ้ามันเป็นงานโทนขาวก็เลยอยากให้ดูว่ามันไม่เหลืองเนาะเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ ด้านล่างเนี่ย โดยส่วนใหญ่พ่นโดย leyland เกือบทั้งนั้นเพราะว่าตรงนี้เป็นโซนงานจีนผมนะเพียงแต่ว่าจะเป็น เคลียร์เงาหรือเคลียร์ด้านเท่านั้นเองซึ่ง ผมก็โดยส่วนตัวก็ยังไม่เห็นว่ามันเหลืองนะยังไม่นับบนบ้านอีกเต็มเลยนะที่เป็นพวกกันพลาจีนนะครับมันก็ ไม่เหลืองอะผมว่านะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกินไปกว่านี้ 2-3 ปี4 ปีมันจะเหลืองไหมนะแต่ว่าพวกนี้อย่าง หลายๆตัวครับยูนิคอร์นที่เราเห็นตัวเจ้า ตัวนี้ผมไม่รู้มันชื่ออะไรตัวที่มันบินตัวสีส้มนี่นะมันอยู่ราวๆเข้าใจว่าอยู่กับผมมาราวๆสัก ตัวมันเองอยู่ 2-3 ปีแล้วอะแล้วก็มาพ่นเมื่อปีที่แล้วผมก็ไม่เห็นว่ามันเหลืองนะครับแล้วก็ตัวพวก ซากุทั้งหลายเนี่ยผมก็พ่นด้วย leyland เคลียร์ด้านหมดนะครับผมว่ามันก็ยังไม่เหลืองแล้วกันสำหรับผมคือการใช้งานของเขามาเมื่อ ปีกว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับยังไม่เห็นว่ามันเหลืองหรือว่ามันทำให้ตัวมันกรอบนะครับแล้วก็จริงๆผมก็ไม่ได้กังวลผมก็เลือกใช้กับทุก ทุกเกรดที่ผมมีนะจะ RG MG นะครับแต่ว่า MG ถ้าเคลียร์เงานะแต่ถ้าเคลียร์ด้านอ่ะ ผมอาจจะใช้ tamiya เพราะผมซื้อมาแล้วนะครับก็สบายใจกว่าแล้วกันแล้วก็คิดว่ามันจะพ่นได้ละเอียดกว่าโดยที่ผมไม่ต้องไปแช่ ตัวเม็ดให้มัน ขาวๆนะครับโทษทีไปแช่ตัวเม็ดให้มันละเอียดนะครับไปแช่น้ำอุ่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบทสรุปของวันนี้ขอบคุณครับ